เวลาเราแตะจอสมาร์ทโฟน หรือคลิกเมาส์บนคอมเนี่ย เคยคิดกันไหมครับว่าเบื้องหลังไอ้คำสั่งง่ายๆ พวกนั้นอ่ะ มันมีโลกทั้งใบซ่อนอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะมาผ่าดูการเดินทางตั้งแต่ไอเดียในหัว จนกลายเป็นซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนโลกของเรากัน ใช่เลยครับ แค่คลิกเดียวสั่งอาหารได้ จองตั๋วบินก็ได้ หรือจะคุยกับเพื่อนที่อยู่คนละซีกโลกก็ยังได้ ของพวกนี้มันไม่ได้เสกขึ้นมาเองนะ แต่มันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เรียกว่าการเขียนโปรแกรมครับ แล้ววันนี้เราจะมาค่อยๆ กางพิมพ์เขียวดูกันเลย ว่าเขาสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง เอาล่ะครับ นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากเบสิกสุดๆ เลย โปรแกรมคืออะไร แล้วเราคุยกับคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาอะไร จากนั้นจะไปดูเรื่องการวางแผนก่อนลงมือเขียนจริง การสร้างและตรวจสอบ แล้วปิดท้ายกันด้วยเคล็ดลับที่ทำให้โปรแกรมมันยอดเยี่ยมขึ้นมาได้ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย จุดกำเนิดของซอฟต์แวร์ทุกตัวบนโลก มันเริ่มจากคำถามง่ายๆ นี่แหละครับว่า ไอ้เจ้าโปรแกรมเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ลองนึกภาพว่าโปรแกรมเนี่ย มันก็เหมือนกับสูตรอาหารที่เราเขียนให้คอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ แต่ละบรรทัดก็คือคำสั่ง บอกว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง ต้องใส่อะไรบ้าง เรียงลำดับแบบเป๊ะๆเลยนะ เพื่อให้สุดท้ายแล้วได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณตัวเลขยากๆ หรือโชว์ภาพสวยๆบนจอ ทั้งหมดมันก็มาจากสูตรที่ว่านี่แหละครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามีสูตรอาหารอยู่ในมือแล้ว แต่ปัญหาคือเชฟของเราดันเป็นคอมพิวเตอร์ที่เข้าใจแค่สัญญาณไฟฟ้า แล้วเราจะคุยกับมันยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือจุดที่ภาษาคอมพิวเตอร์ต้องเข้ามาเป็นตัวกลางให้เรา และจะบอกว่าภาษาคอมพิวเตอร์เองก็มีวิวัฒนาการของมันเหมือนกันนะฮะ เริ่มจากยุคแรกสุดเลยเป็นภาษาเครื่องที่มีแต่เลข0กับ1ล้วนๆ คือคนธรรมดามองไปนี่แทบไม่เข้าใจเลย แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นภาษาสัญลักษณ์ ที่เริ่มใช้คำย่อเข้ามาช่วย จนมาถึงยุคที่ 3 กับ 4 ที่หน้าตาเริ่มคล้ายๆ ภาษาอังกฤษมากขึ้น และล่าสุดเลยครับ ยุคที่ 5 เป็นภาษาธรรมชาติ ที่เราสั่งงานได้เหมือนคุยกับคนจริง ๆ เลย สไลด์นี้โชว์ภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ลองดูคำสั่งง่ายๆ แค่ y เท่ากับ2บวก5นี่สิครับ จากยุคแรกที่เป็นเลข 0 กับ 1 พรืดๆ ชวนปวดหัวมาก มันค่อยๆ พัฒนามาจนเหลือแค่ y เท่ากับ2บวก5ในยุคที่ 3 และในยุคปัจจุบันนี่แทบจะเป็นประโยคภาษาอังกฤษที่เราพูดกันธรรมดาธรรมดาเลย นี่แหละครับที่ทำให้การเขียนโปรแกรมมันเข้าถึงง่ายขึ้นมากๆ ใครๆ ก็เรียนรู้ได้ โอเคครับ พอเรารู้จักภาษาแล้ว ทีนี้ต้องเข้าใจเรื่องสำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งก่อน การเขียนโปรแกรมเก่งๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการพิมพ์โค้ดให้เร็วปรื๋ดนะครับ แต่หัวใจของมันเลยคือการวางแผน คิดก่อนทำ มันก็เหมือนสร้างบ้านนั่นแหละครับ เราต้องมีพิมพ์เขียวที่เป๊ะมากๆ ก่อนจะไปลงเสาเข็มต้นแรกซะอีก และเพื่อไม่ให้การสร้างโปรแกรมมันสเปะสปะทำไปแก้ไป โปรแกรมเมอร์เขาก็จะมีเหมือนแผนที่นำทางที่เรียกว่า PDLC หรือวงจรการพัฒนาโปรแกรมครับพูดง่ายๆมันคือ 6 สเต็ปสำคัญที่จะพาเราเดินไปทีละก้าวตั้งแต่การวิเคราะห์เลยว่าลูกค้าต้องการอะไร ไปจนถึงการดูแลรักษาหลังปล่อยโปรแกรมออกไปแล้ว เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่หลงทาง แล้วก็ได้ของที่ตอบโจทย์จริง ๆ เรามาลองดูตัวอย่างง่าย ๆ กันดีกว่าครับ สมมุติเราจะเขียนโปรแกรมหาพื้นที่วงกลม ก่อนที่จะเขียนโค้ดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ เราต้องมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อน เอ๊ะ เป้าหมายเราคืออะไร อ๋อ คำนวณพื้นที่ แล้วเราต้องมีข้อมูลอะไรก่อนถึงจะคำนวณได้ ก็ต้องมีรัศมี แล้วผลลัพธ์ที่อยากได้ล่ะ ก็ต้องเป็นตัวเลขค่าพื้นที่ไง แล้วใช้สูตรอะไร ก็ area เท่ากับ pi r กำลังสอง เห็นไหมครับ การตอบคำถามพวกนี้ให้เคลียร์ตั้งแต่แรกเนี่ย มันเหมือนเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก ป้องกันไม่ให้โปรแกรมเราพังตั้งแต่ยังไม่เริ่มสร้างเลย พอเราวิเคราะห์โจทย์จนเคลียร์แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการออกแบบอัลกอริทึมครับ หรือก็คือลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานั่นแหละ ซึ่งเราจะยังไม่เขียนโค้ดจริงนะ แต่จะเขียนเป็นสิ่งที่เรียกว่า รหัสเทียม หรือ pseudo code ก่อน มันคือการเขียนแผนออกมาด้วยภาษาคนธรรมดาธรรมดาที่ใครอ่านก็เข้าใจเลยครับ อย่างในสไลด์ก็จะเห็นว่ามันเขียนตรงๆเลย รับค่ารัศมีเข้ามา คำนวณพื้นที่ตามสูตร แล้วก็แสดงผลออกมา จบ มันเหมือนเป็นแบบร่างแรก ก่อนจะเอาไปแปลเป็นภาษาคอมพิวเตอร์จริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ พอเรามีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนอยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลาที่หลายคนรอคอย นั่นคือการเปลี่ยนแผนบนกระดาษ ให้กลายเป็นโปรแกรมจริง ๆ ที่มันทำงานได้ จับต้องได้ ขั้นตอนนี้แหละครับ ที่สนุกที่สุด และนี่ก็คือหน้าตาของขั้นตอนการเขียนโค้ดจริง ๆ ครับ เราก็จะเอาไอ้เจ้ารหัสเทียมที่เราเขียนเป็นภาษาคนไว้ตะกี้นี่แหละ มาแปลให้เป็นภาษา C ที่คอมพิวเตอร์มันเข้าใจจริง ๆ จะสังเกตได้เลยว่าโครงสร้างของโค้ดเนี่ยมันก็ตามแผนที่เราวางไว้เป๊ะๆเลยนะคะ มีส่วนของการรับค่ารัศมี ส่วนของการคำนวณ แล้วก็ส่วนของการแสดงผลลัพธ์ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วคอมพิวเตอร์มันจะไปเข้าใจโค้ดที่เราเขียนได้ยังไง คือมันต้องมีตัวแปลภาษาครับ ซึ่งหลักๆ แล้วมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกเรียกว่า compiler นึกภาพเหมือนคนแปลหนังสือครับ คือเขาจะอ่านโค้ดเราทั้งหมดแล้วแปลรวดเดียวจบ ออกมาเป็นไฟล์โปรแกรมที่พร้อมใช้งานเลย ส่วนแบบที่ 2 เรียกว่า interpreter อันนี้จะเหมือนล่ามแปลสดครับ คือจะอ่านโค้ดเราทีละบรรทัด แล้วก็สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานทีละบรรทัดไปเรื่อยๆ แน่นอนครับว่าไม่มีโปรแกรมเมอร์คนไหนในโลกที่ไม่เคยเจอบั๊กหรือข้อผิดพลาด การไล่หาแล้วก็แก้บั๊กเนี่ย เราเรียกว่า debugging ครับ ซึ่งบั๊กมันจะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ นะครับ ประเภทแรกคือ syntax error อันนี้เหมือนเราพิมพ์ผิดไวยากรณ์ภาษาอังกฤษอะครับ คอมพิวเตอร์มันอ่านไม่เข้าใจ ก็เลยไม่ทำงานให้เลย แต่อีกแบบหนึ่งนี่สิร้ายกว่าเยอะ เรียกว่า logic error คือโปรแกรมทำงานได้นะ แต่ดันให้คำตอบผิด เหมือนกับว่าเราอยากจะคูณเลข แต่ดันเผลอไปใส่เครื่องหมายบวกแทน อะไรแบบนี้ อันนี้แหละที่ต้องใช้skill นักสืบไล่หากันเลยทีเดียว พอเขียนโปรแกรมเสร็จ หาบั๊กเรียบร้อย หลายคนอาจจะคิดว่าจบแล้ว แต่จริง ๆ ยังครับ มันยังมีอีก 2 ขั้นตอนสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้โปรแกรมของเราเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็มีประโยชน์ไปได้นาน ๆ และ 2 สิ่งสุดท้ายที่ว่าก็คือ 1. การทำเอกสารประกอบ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือการเขียนคู่มือครับ ซึ่งต้องทำทั้งคู่มือสำหรับคนที่จะมาใช้โปรแกรมของเรา และอีกเล่มหนึ่งคือคู่มือสำหรับโปรแกรมเมอร์คนต่อไปที่จะมาดูแลโค้ดของเรา และ 2 ก็คือการบำรุงรักษาครับ อันนี้ก็เหมือนการเอารถเข้าศูนย์นั่นแหละ คอยแก้บั๊กที่อาจจะเพิ่งเจอทีหลัง คอยอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้โปรแกรมมันทันสมัยและปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาครับ โอเคครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่รู้กระบวนการสร้างทั้งหมด ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า อะไรคือสิ่งที่แยกระหว่างโปรแกรมที่แค่พอใช้ได้ กับโปรแกรมที่เรียกว่ายอดเยี่ยมจริง ๆ แล้วอะไรล่ะที่เป็นคุณสมบัติของโปรแกรมดีๆ อย่างแรกเลยแน่นอนว่ามันต้องทำงานได้ถูกต้องและเชื่อถือได้ แต่แค่นั้นไม่พอครับ มันต้องเป็นมิตรกับผู้ใช้ด้วย คือใช้ง่ายไม่ซับซ้อน ในขณะเดียวกันโค้ดที่เขียนก็ต้องอ่านง่าย เพื่อให้คนอื่นมาพัฒนาต่อได้ และที่สำคัญมากๆๆๆๆในยุคนี้เลยคือ ต้องปลอดภัยครับ และสุดท้ายโปรแกรมที่ดีก็ควรจะถูกพัฒนาขึ้นมา โดยใช้เวลาและค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงเกินไปด้วย จากทั้งหมดที่เราดูกันมาวันนี้นะครับ จะเห็นเทรนด์หนึ่งที่ชัดเจนมากเลย คือภาษาโปรแกรมมันมีวิวัฒนาการให้ใกล้เคียงกับภาษาที่มนุษย์เราใช้คุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆ ครับว่า แล้วในอนาคตล่ะ ในวันที่เส้นแบ่งนี้มันอาจจะจางลงไปจนแทบมองไม่เห็น การเขียนโปรแกรมในวันนั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วใครบ้างที่จะกลายเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีขึ้นมาได้ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และต้องคอยจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ครับ